สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้ NangCin จะชวนเพื่อนๆไปทำ รูปหัวใจดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ วันนี้ NangCin จะใช้ริบบิ้นตาละครังคู่แบบนี้เลยนะคะ จะใช้สีเขียว จะเป็น ด้านหนึ่งกากเพชรอีกด้านหนึ่งจะเป็นเนื้อด้านมันธรรมดาอย่างนี้ค่ะ จะตัดขนาดอยู่ที่ 35 เซนจำนวน 4 เส้น จากนั้นให้ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแล้วนำริบบิ้นที่เราตัดเตรียมไว้มาพับครึ่งเลยนะคะ พับครึ่งลงแบบนี้เลย พับครึ่งแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นให้แยกริบบิ้นออกมาค่ะ เราจะทำฐาน 4 ค่ะ เส้นที่ 1 วางค่ะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่ 1 แล้วรวบปลายของเส้นที่ 3 เข้ามาในห่วงของเส้นที่ 4 ค่ะ จากนั้นให้ทำการดึงให้กระชับเลย ได้แบบนี้แล้วสำหรับใครที่จะใส่เหรียญให้ใส่ขั้นตอนนี้ค่ะ จากนั้นให้พับริบบิ้นเส้นบนลงมาค่ะ จะทำการเก็บริบบิ้นค่ะ บนลงล่างค่ะ ขวาไปซ้าย ล่างขึ้น บน ซ้ายมาขวาโดยที่จะสอด เก็บ ตรง เส้นแรกที่เราพับลงมาค่ะ จากนั้นให้พลิกริบบิ้นด้านล่างขึ้นมา เราจะทำการเก็บริบบิ้นอีกรอบนึงนะคะ จะเก็บริบบิ้นเส้นสั้นที่อยู่ด้านขวามือนะคะ พับตามรอยเลย พับตามลายเลยนะคะ สอดเก็บตามลายเลย ขั้นตอนนี้ไม่ยุ่งยาก จากนั้นให้พลิกชิ้นงานขึ้นมาค่ะ จะทำขั้นตอนถัดไปเลยนะ จับริบบิ้นเส้นบนพับลงมา บิดปลายออกไปทางด้านนอก ไปทางด้านขวา ในลักษณะนี้ แล้วโค้งปลายกลับเข้ามาสอดเก็บ ใต้ฐาน ดูอีกครั้งค่ะ บิดริบบิ้นพับลงมาค่ะ บิดปลายออกไปด้านนอก โค้งปลายกลับเข้ามา สอดเก็บใต้ฐาน จะทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ พับริบบิ้นเส้นบนลงมาค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านซ้าย บิดอ้อมไปด้านหลัง แบบนี้ค่ะ แล้วใช้นิ้วชี้ที่อยู่ด้านซ้ายช่วยพยุงไว้ จากนั้นให้หักปลายไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนมาด้านหน้า จะเป็นรูปทรงกรวยแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดปลาย เข้าใต้ฐานเส้นที่เราพับลงมาค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ หมุนชิ้นงานไปทางด้านซ้ายค่ะ พับริบบิ้นเส้นบนลงมา ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดไปด้านหลัง ม้วนไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนมาด้านหน้า สอดปลายเข้าใต้เส้นที่เราพับลงมา จะทำแบบนี้ ทั้ง4มุมเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เส้นสุดท้ายค่ะ บิดไปด้านหลัง บิดไปด้านหลัง ม้วนมาด้านหน้า สอด ทำแบบนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วก็ทำการจัดให้เขา ให้กลีบดอกเขาเท่าๆกันค่ะ กลีบดอกเขาเท่าๆกัน ก็จะได้ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ จับริบบิ้นเส้นยาวที่อยู่ด้าน ขวามือ บิดปลายมาด้านหน้าในลักษณะนี้ จากนั้นให้ม้วน มาด้านหน้า ให้เป็นรูปกรวยแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะสอดเข้าตรง ใต้กลีบของ ช่องถัดไปเลยนะคะ สอดเข้าด้านในอย่างนี้เลยนะ สอดเข้าแบบนี้เลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ บิดปลายมาด้านหน้า ม้วนเป็นรูปกรวย ก็สอด สอดไปเลย ก็จะได้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จากนั้นก็จัดค่ะ จะได้แบบนี้แล้วก็จัดเลยค่ะ จัดให้เขาเสมอกัน ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพลิกริบบิ้น ด้านล่างขึ้นมาค่ะ เราจะทำการ เก็บริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ สอดเก็บตามลายเลย ทั้ง4มุมเลยนะคะ จะสอดเส้นไหนก่อนก็ได้ค่ะ เอาที่ถนัดได้เลย ได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะทำริบบิ้นเส้นที่ อยู่ด้านซ้ายนะคะ เส้นบน จับริบบิ้นเป็นแบบนี้ เส้นที่อยู่ด้านซ้ายมือ โค้งมาด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวนะแนบไปไหน แนบก่อน จากนั้นเราจะสอดเข้า ตรงระหว่างสองกลีบดอกนี้นะคะ สอดแบบนี้นะ โค้งไปลงมาแล้วก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปเลย ในลักษณะนี้ค่ะ มุมต่อมาค่ะ ก็คือเส้นบนที่อยู่ด้าน ขวามือเราจะสอดเข้าตรงช่องถัดมาค่ะ ช่องนี้ค่ะ โค้งไปเข้ามาสอด ริบบิ้นจะพอดีเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องตัดค่ะ ตรงส่วนนี้ ก็จะได้เป็นโค้งรูปหัวใจค่ะ จากนั้นให้ตัดเศษริบบิ้นที่เหลือทิ้งได้เลยนะคะ กลับชิ้นงานขึ้นมาค่ะ ตัดทิ้งไปเลย ก็จะได้หัวใจแบบน่ารัก แบบน่ารักน่ารักค่ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะสำหรับลายง่ายๆทำได้ง่ายๆ น่ารักน่ารัก ใช้ริบบิ้นไม่เยอะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง NangCin Handmade ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย